สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะมาสอนตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดของบทเรียนที่ หก ของน้องมัธยมศึกษาปีที่ สาม หน้าที่ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาอ่านหัวข้อกันนะคะ เขาบอกว่าจงบอกว่าการกระจายของข้อมูลต่อไปนี้เป็นลักษณะแบบใดนะคะ น้องๆได้เรียนไปแล้วนะคะ ในวิดีโอใหญ่ถ้าใครได้ดูแล้วนะคะ มันก็จะมีการกระจายของข้อมูลเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม แบบนะคะ แบบแรกนะคะก็คือแบบสมมาตรก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบเบขวานะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบเบซ้ายนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่ง เราจะรู้ได้ว่าเขาเป็นโค้งแบบปกติก็ต่อเมื่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ เท่ากับมัธยฐานแล้วก็เท่ากับฐานนิยมนั่นเองนะคะ เราจะรู้ได้ว่าเป็นโค้งแบบขวานะคะ โค้งแบบเบขวา เออ เราจะรู้ได้โดย ฐานนิยมเนี่ยจะน้อยกว่ามัธยฐานนะคะ แล้วก็มัธยฐานเนี่ยก็จะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนั่นเองนะคะ และทีนี้เราจะรู้ได้ว่ามันจะเป็นโค้งแบบเบซ้ายนะคะ ก็ต่อเมื่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ น้อยกว่ามัธยฐาน แล้วก็น้อยกว่าฐานนิยมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเส้นโค้งของความถี่ของข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กับค่ากลางของข้อมูลนั่นเองนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ เขาบอกว่า ข้อมูลรายบุคคลเกี่ยวกับความสูงของนักเรียนทั้งหมด สามสิบหก คนนะคะ ก็จะมีข้อมูลตามนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อน โอเคไหม ให้นักเรียนเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อน อ่ะ ก็มาเริ่มเรียงกันนะคะ อาจจะนานนิดนึงนะ อ่ะ มาดูว่าอะไรน้อยที่สุด น้อยที่สุดเนี้ยก็คงจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ อ่ะ ก็วง หนึ่งร้อยหกสิบ เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ มีสี่นะคะ ก็เอาลงไปเขียนเนาะ และทีนี้ก็มาดู หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มีหนึ่ง ก็วงไป อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มีหนึ่งนะคะ ก็ไปเขียน ทีนี้ต่อมามาดู หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง มีหนึ่ง ก็วง มีสอง มีสาม อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง มีสามนะคะ ร้อยเจ็ดสิบ โอเค ทีนี้เราเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ต่อมาเราจะมาหา เราจะมาหา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันก่อนเลยนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตทำยังไง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือให้น้องๆบวก นะคะ รวมทั้งหมดเลยนะคะ รวมเนี่ย รวมเข้าไปก็คือเอา หกสิบสอง บวก หกสิบ บวก หกสิบสาม เนี่ย บวกกันไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายนะคะ บวกกันและทีนี้นำมาหารจำนวนของข้อมูลทั้งหมดก็คือมีเท่าไหร่ บวกกันแล้วนะ เอามาหารมีเท่าไหร่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ไหม แต่ที่นี่เขารวมมาแล้วบอกว่ามีทั้งหมด สามสิบหก คน ดังนั้นเมื่อน้องๆบวกเสร็จนะคะ จนถึงสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็เอามาหาร สามสิบหก นะคะ เข้าใจปะ ก็คือเอา หนึ่งร้อยหกสิบสอง บวก หนึ่งร้อยหกสิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบสาม บวก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะ บวกไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะ จนถึงสุดท้ายนะคะ แล้วทีนี้ก็เอามาหารจำนวนของข้อมูลทั้งหมดที่มีก็คือมี สามสิบหก คน ก็เอามาหารหาร สามสิบหก คนนะคะ ซึ่งครูได้ทำแล้วนะคะ ครูได้บวก ทั้งหมดแล้ว บวกแล้วได้เท่ากับ ห้าพัน เก้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ครูบวก ตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ บวกแล้วได้ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบสอง ทีนี้ครูก็จะเอามาหาร สามสิบหก นะคะ เพราะว่ามี สามสิบหก คนเนาะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย มี สามสิบหก คนในข้อมูลนี้นะคะ ทีนี้ต่อมา เก้าพัน เอ้ย ห้าพันเก้าร้อยสามสิบสอง เนี่ย หาร สามสิบหก นะคะ ก็จะได้ประมาณนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเจ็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 ด ทีนี้ครูปัดไปเป็นแปดเลย อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด นะคะ อันนี้ก็คือค่าเฉลี่ยเนาะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เลขคณิต โอเค อ่ะ ทีนี้ต่อมาเราจะมาหาฐานนิยมกันนะคะ ฐานนิยมมาดูกัน หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยมี สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มี หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบสอง มี สาม หนึ่งร้อยหก สิบสาม มี ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มี สาม หนึ่งร้อยหกสิบห้า มี ห้า หนึ่งร้อยหกสิบหก มี สี่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มี สี่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มี สาม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า มี สาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มี หนึ่ง อ่ะ อะไรเป็นฐานนิยม อะไรมีเยอะสุด มี หนึ่งร้อยหกสิบสาม กับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใช่ไหม น้องๆสามารถเลือกได้ทั้งสองเลย จะเอา หนึ่งร้อยหกสิบสาม ก็ได้ หรือจะเอา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ได้นะคะ เขาเป็นฐานนิยมเนาะ ก็เลือกมาหนึ่งอัน ก็คือฐานนิยมเนาะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครูเลือก หนึ่งร้อยหกสิบสาม เนาะ เป็นฐาน นิยม โอเค ทีนี้ต่อมามาดูมัธยฐานกัน มัธย ฐาน อืม มัธยฐานทำยังไง ง่ายมาก ตรงนี้คู่กับที่นี่ อันนี้มาคู่กับอันนี้ นี้คู่กับอันนี้ เอาจับคู่อันแรกสุดกับอันสุดท้ายสุดจับคู่กัน โอเค อ่ะ อันนี้ไปคู่กับอันนี้ นี่คู่ที่นี่ นี่คู่ที่นี่ นี้คู่นี้ ไปคู่กัน จับไปเรื่อยๆ จนถึงคู่สุดท้ายนะคะ อ่ะ เราได้คู่สุดท้ายแล้ว คู่สุดท้ายก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ทีนี้น้องๆเอามาบวกกันนะคะ เอา หนึ่งร้อยหกสิบห้า มาบวก หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยสามสิบ เนาะ จะได้เท่ากับ สามร้อยสามสิบ ทีนี้น้องๆเอา สามร้อยสามสิบ เนี่ยไปหารสองนะคะ ไปหารสอง น้องๆก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ทีนี้คำตอบมัธยฐานก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นั่นเอง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ทีนี้เรามาประเมินกัน ประเมินจากตรงนี้ว่ามันจะเป็นโค้งปกติ โค้งเบขวานะคะ หรือว่าเป็นโค้งเบซ้ายนะคะ โค้งปกติก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับมัธยฐานเท่ากับฐานนิยม ใช่ไหม มาดูซิ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด ฐานนิยมเราเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม อ่ะไม่เท่ากันแล้ว ไม่ต้องดูต่อเลยนะคะ ทีนี้ต่อมาเบขวานะคะ ฐานนิยมน้อยกว่ามัธยฐาน อ่ะดูทีละอย่างก่อน ฐานนิยมน้อยกว่ามัธยฐาน อ่ะได้ ทีนี้ต่อมา ทีนี้ต่อมามัธยฐานนะคะ ต้องน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต มาดูกัน มัธยฐาน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมัธยฐานเนี่ยมันมากกว่าใช่ไหม แต่ว่าถ้าจะเบ เบขวาเนี่ย มัธยฐานจะต้องน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ แต่ว่าอันนี้มัธยฐานมากกว่าค่าเฉลี่ยดังนั้นไม่เบขวา โอเค ทีนี้ต่อมามาดูเบซ้ายนะคะ เบซ้าย ค่าเฉลี่ยเลขคณิตน้อยกว่ามัธยฐาน เอามาดูกัน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด ต้องน้อยกว่ามัธยฐาน มัธยฐาน โอเค เป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า โอเค น้อยกว่า ทีนี้ต่อมามาดู มัธยฐานเนี่ยจะต้องน้อยกว่าฐานนิยม มัธยฐานจะต้องน้อยกว่าฐานนิยม มัธยฐานเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซึ่งมันมากกว่าฐานนิยมดังนั้นมันจะไม่เบขวาด้วยนะ ดังนั้นให้น้องๆตอบแบบนี้ค่ะ มันไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม ให้น้องๆตอบว่า ไม่เป็นทั้ง แบบสมมาตร แล้วก็แบบเบขวา และแบบเบซ้าย โอเค ให้น้องๆตอบแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่เป็นทั้งสามแบบเลยนะคะอ่ะ ต่อมาเราก็มาดูข้อที่ห้านะคะ ก็ให้น้องๆเรียงข้อมูลนะคะ จากน้อยไปหามากก่อนนะคะ ก็เรียงกันเหมือนกับเมื่อกี้ที่คุณครูทำให้ดูนะคะ ก็เป็นมาดูกันว่าอะไรน้อยที่สุดก็คือห้าสิบเนาะห้าสิบอ่ะมีหนึ่งมีสองนะคะ มี สามมีสี่อ่ะห้าสิบมีสี่น้องๆก็ไปเขียนเนาะ โอเค ทีนี้ต่อมาเราก็มาดูห้าสิบเอ็ดมีไหมห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ไม่มีผ่านไปมาดูห้าสิบสองนะคะห้าสิบสองมีไหม ห้าสิบสองไม่มีห้าสิบสามมีนะคะห้าสิบสามมีหนึ่ง มีสอง ห้าสิบสามมีสองน้องๆก็เอามาเขียน ห้าสิบสาม โอเคทีนี้ต่อมามาดูห้าสิบสี่กันนะคะห้าสิบสี่มีเท่าไหร่ ห้าสิบสี่มีหนึ่ง โอเคเมื่อเรียงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ต่อมา เราจะมาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันค่าเฉลี่ยเลขคณิต ทำแบบไหน ก็คือให้น้องๆเนี่ยเอามาบวกกันทั้งหมดนะคะก็อย่างเช่นห้าสิบบวกห้าสิบบวกห้าสิบแบบนี้หรือว่าเขียนแบบนี้ก็ได้ห้าสิบคูณมีเท่าไหร่มีสี่ใช่ไหมห้าสิบคูณสี่บวกห้าสิบสามมีเท่าไหร่ห้าสิบสามมีสองเขียนห้าสิบสามคูณสองนะแล้วก็บวก ห้าสิบสี่มีเท่าไหร่ห้าสิบสี่มีสองก็เขียนห้าสิบสี่คูณสองทำแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะจนถึงตัวสุดท้ายนะคะแล้วทีนี้ต่อมาน้องๆก็เอามาหารข้อมูลทั้งหมดที่มีนะคะก็คือเขามีเท่าไหร่เขามีกี่คนเนี่ย ในข้อมูลเขาได้สรุปเอาไว้แล้วนะเขาบอกว่ามียี่สิบเก้าคนนะคะเมื่อน้องๆบวกเสร็จแล้วน้องๆก็นำมาหารยี่สิบเก้านะคะซึ่งครูไปบวกแล้วเรียบร้อยนะคะครูไปบวกได้เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะทีนี้ครูเอานำมาหารกับจำนวนคนทั้งหมดที่มีนะคะก็คือมียี่สิบเก้าคน หารออกมาก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดสาม นั่นเองนะคะทีนี้เราก็จะรู้แล้วนะคะว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต ของข้อมูลอันเนี้ย ค่าเฉลี่ย เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดสาม นั่นเองนะคะทีนี้ต่อมาเราจะมาดูฐานนิยมกันนะคะมาดูฐานนิยมห้าสิบเนี่ยมีสี่ มีมากกว่าห้าสิบไหมห้าสิบมีสี่ ห้าสิบสามมีสอง ห้าสิบสี่มีสองแบบนี้ ดูซิอันนี้มีสองนี่มีสองมีสองอ่ะสรุปห้าสิบเนี่ยคือฐานนิยมนะคะเพราะว่ามี มีคนที่อะไรเนี่ย คนที่น้ำหนักห้าสิบเนี่ยเยอะที่สุดนะคะดังนั้นห้าสิบเนี่ยเป็นฐานนิยมเนาะ ฐานนิยมนะคะก็คือห้าสิบนั่นเองนะคะทีนี้ต่อมาเรามาดูมัธยฐานเนาะ มัธย ฐานนะคะน้องๆก็ทำวิธีที่ครูบอกอันนี้ไปคู่กับอันนี้นะคะเอาอันแรกไปคู่กับอันสุดท้ายจนถึงคู่สุดท้ายนะคะ นี้ไปคู่กับตัวนี้นี้ไปคู่กับนี้ นี้คู่นี้นี้คู่นี้นี้คู่นี้ นี้คู่อันนี้ อ่ะเอามาคู่กัน โอเคเราเหลือคู่เราเหลือตัวเดียวตัวเดียวก็คือห้าสิบเก้าดังนั้นห้าสิบเก้าเนี่ยมันอยู่ตรงกลางแล้วนะคะดังนั้นคำตอบก็คือห้าสิบเก้านั่นเองนะคะทีนี้ต่อมาเราจะรู้ว่ามันจะเป็นโค้งแบบ สมมาตร จะเป็นโค้งแบบสมมาตรหรือจะเป็นโค้งแบบเบขวาหรือจะเป็นโค้งแบบเบซ้ายเราจะต้องดูกันตรงนี้นะคะที่เราไปหามาเมื่อกี้เนาะอ่ะมาเริ่มดูกันว่ามันจะเป็นแบบ แบบ สมมาตรหรือเปล่าก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะต้องเท่ากับมัธยฐานและก็จะต้องเท่ากับฐานนิยมนั่นเอง อ่ะมาดูกัน ค่าเฉลี่ยได้ ห้าสิบเก้าจุดสาม ฐานนิยมได้ห้าสิบอ่ะไม่เท่ากันแล้วไม่ใช่แบบสมมาตรแล้วนะคะไม่ใช่แบบสมมาตรแล้วอ่ะทีนี้ต่อมามันจะเป็นแบบเบขวาหรือเปล่าแบบเบขวาก็คือฐานนิยมนะคะน้อยกว่ามัธยฐานอ่ะมาดูกันฐานนิยมเราได้ห้าสิบน้อยกว่ามัธยฐานโอเคผ่านทีนี้ต่อมา ทีนี้ต่อมามัธยฐานนะคะจะต้องน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตอ่ะมาดูกันมัธยฐานได้ห้าสิบเก้า จะต้องน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตอ่าสรุป มัธยฐานนะคะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยด้วยนะคะดังนั้นดังนั้น ข้อมูล ของข้อที่ห้าเนี่ยก็คือสามารถตอบได้ว่าเป็น แบบเบขวา แบบ เบ ขวานั่นเองโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ครูก็จะมาสอนตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดของบทเรียนที่หกของน้องมัธยมศึกษาปีที่สามหน้าที่สองนั่นเองนะคะก่อนอื่นเราก็มาอ่านหัวข้อกันเนาะเขาบอกว่าจงหาค่าของซิกมาจากข้อมูลต่อไปนี้นะคะครูก็จะยกตัวอย่างให้ข้อที่หนึ่งนั่นเองเนาะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ เราจะต้องหามิวก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าซิกมาคืออะไรนะคะเราจะต้องหามิวก่อนหามิวหาแบบไหนนะคะหาแบบนี้เลยนะคะซิกมาก็คือผลบวกนะคะผลบวกตั้งแต่ i เท่ากับหนึ่งจนถึง n นะคะบวกตั้งแต่ i หนึ่งเนี่ยจนถึง n นะคะบวกกันลักษณะแบบไหนบวกกันลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็นำมาหารกับ n นะคะก็คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมดเนาะอ่ะก็มาเริ่มกันนะคะ i คืออะไร i คืออะไรคะ i ก็คือตรงนี้นั่นเอง เนี่ย เอ ไอ ตรงนี้คืออะไรนะคะ มาดูกัน เอ ไอ ตรงนี้คืออะไร เอ ไอ คืออะไร มาดู ห้า นะคะ ก็คือ เอ หนึ่ง นะ ห้า คือ เอ หนึ่ง เดี๋ยวน้องๆจะรู้ว่า i คืออะไรนะคะ เจ็ด คือ เอ สอง อ่ะ สิบ คือ เอ สาม แล้วก็ สาม คือ เอ สี่ อ่ะ ทีนี้น้องๆรู้แล้วนะคะว่า i คืออะไร i มันก็คือไอตัวเลขนะคะ ตัวเลขไอตรงนี้ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เขาบอกว่าซิกมาเนี่ยคือบวกทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ i หนึ่งนะคะ จนถึง n นะคะ ก็คือบวกทั้งหมดเลยนะคะ i มีเท่าไหร่บวกมาทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ ก็มาเริ่มบวกกันนะคะ ง่ายพูดง่ายๆก็คือให้น้องๆเนี่ยบวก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 พวกนี้ทั้งหมดเลยก็คือนำห้ามาบวกเจ็ดมาบวกสิบมาบวกสามนะคะ ทีนี้ครูบวกแล้วนะคะ ครูบวกได้แปดสิบหกเนาะนำมาบวกทั้งหมดได้แปดสิบหก แล้วเขาบอกว่าให้นำมาหาร n นะคะหนึ่งไปคูณกับอะไรก็จะได้เท่ากับตัวนั้นนะคะ ดังนั้นเหลือหาร n n คืออะไร n คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมดที่มี น้องๆก็มานับว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ มี สิบสี่ ใช่ไหมคะ ทีนี้นำแปดสิบหกนะคะ มาหาร สิบสี่ น้องๆก็จะรู้ว่ามิวคืออะไรนะคะ แปดสิบหกหาร สิบสี่ ก็จะได้เท่ากับ หกจุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะคะ อ่ะ น้องๆรู้แล้วนะคะว่ามิวคือ หกจุดหนึ่งสี่ นะ ทีนี้ต่อมาเราจะมาหาซิกมากัน มาหาซิกมากัน หาซิกมาได้แบบไหน ก็หาได้แบบนี้ก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือเอาข้อมูลน่ะมาบวกกันทั้งหมดนะ บวกกันแบบไหนนะ บวกกันแบบนี้นะคะ บวกกันแบบนี้ x i มาอีกแล้วนะคะ x i คืออะไร ก็คือแบบนี้ค่ะ x i ห้าคือหนึ่งนะ ห้าคือ x หนึ่ง อ่ะ เจ็ดคือ x สอง อ่ะ แบบนี้นะคะ แต่ไอ้สิบคือ x สาม นะคะ อ่ะ แบบนี้ อ่ะ มาดูกันว่าจะบวกกันแบบไหนนะคะ น้องๆก็เขียนวงเล็บเปิดก่อนเลย วงเล็บเปิดนะคะ อันแรก x หนึ่งของเราคือห้าใช่ไหม น้องๆก็เขียน ห้า นำมาลบกับ มิวนะคะ ให้นำมาบวกกันลักษณะแบบนี้เนาะ ที่นี่เขาบอกว่าบวกกันทั้งหมด บวกกันแบบไหน บวกกันแบบนี้นะคะ ทีนี้ x i x ที่หนึ่งของเราเนี่ย มันก็คือห้า น้องๆก็เขียน น้องๆก็เขียนห้านำมาลบกับมิว มิวคืออะไร มิวคือ หกจุดหนึ่งสี่ หกจุดหนึ่งสี่ วงเล็บปิดแล้วก็ใส่ square ทีนี้ก็นำมาบวก บวก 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 บวกกันทั้งหมดนะคะ บวกกันทั้งหมด เพราะว่า i เนี่ยมันก็คือแบบทั้งหมดที่มีใช่ไหม ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เอามาบวกกัน ต่อไปก็คือ x สอง x สองก็คือ เจ็ด ใช่ไหมคะ น้องๆก็เขียน เจ็ด แล้วก็นำมาลบกับมิว มิวก็คือ หกจุดหนึ่งสี่ ที่เราหาไปเมื่อกี้ ทีนี้ก็ใส่ square แล้วก็บวกบวกบวกกันจนถึงตัวสุดท้าย โอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ต่อมา น้องๆก็เอา ห้า ไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ แล้วก็ใส่ square นะคะ ทีนี้ครูทำแล้วก็จะได้เท่ากับ จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามศูนย์ นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมานำเจ็ดไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ square ด้วยนะคะ ใส่ square ด้วย ลบกันเสร็จแล้วน้องๆก็ใส่ square ใส่ square ออกมาก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา สิบ นำไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ ลบกันออกมาแล้วก็ใส่ square ใส่ square ออกมาก็จะได้เท่ากับ สิบสี่จุดเก้า นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา สาม นำไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ ลบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ square นะคะ ใส่ square ออกมาก็จะได้เท่ากับ เก้าจุดเก้า นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา ทีนี้ต่อมา เก้า นำไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ ลบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ square ใส่ square ออกมาก็จะได้เท่ากับ แปดจุดสอง นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา ห้า นำไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ ลบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องๆก็ใส่ square นะคะ ใส่ square ออกมาก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสาม นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา สิบ นำไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ ลบกันออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่ square นะคะ อ่า ลิ้น ลิ้นพันกันแล้วนะคะ ทีนี้ออกมาใส่ square แล้วก็จะได้เท่ากับ สิบสี่จุดเก้า นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา อันนี้เหมือนกันก็ได้ สิบสี่จุดเก้า เนาะ อ่ะ ทีนี้ต่อมา หก นำไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ เมื่อลบกันออกมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่ square นะคะ ใส่ square ออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะเลยจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา หนึ่ง นำไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ ลบกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้น้องๆก็นำมาใส่ square นะคะ เมื่อใส่ square เรียบร้อยแล้วก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบหกจุดสี่ นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา เจ็ด นำไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ ลบกันออกมาเรียบร้อยแล้วให้น้องๆใส่ square ด้วย เมื่อใส่ square ออกมาเรียบร้อยแล้ว คิดออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา หนึ่งลบหกจุดหนึ่งสี่ ก็มาคัดลอกตรงนี้ก็คือ ยี่สิบหกจุดสี่ นั่นเองนะคะ สิบลบหกจุดหนึ่งสี่ ก็ไปคัดลอกตรงนี้ก็คือจะได้ สิบสี่จุดเก้า โอเค ทีนี้ต่อมา สอง นำไปลบกับ หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ เมื่อลบกันออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆก็นำไปใส่ square เมื่อใส่ square ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา อันดับต่อไปให้น้องๆบวก บวกตัวสีแดง โอเค บวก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  บวกกันนะคะ บวกกันแล้วครูบวกแล้วนะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ทีนี้ต่อมานะคะ ให้นำมาหาร n ด้วย โอเค อันนี้เราทำตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะ เราทำตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าบวกทั้งหมด เราก็บวกทั้งหมดแล้วนะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เราบวกแบบไหน เราบวกแบบนี้ใช่ไหม เอ้ย ขั้นตอนแรกเลย ย้อนกลับไปขั้นตอนแรกเลยก็คือ เราทำแบบนี้ก่อนนะคะ เอาทุกตัวเนี่ยมาลบกับมิวแล้วก็ใส่ square เราทำเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็บวกเรียบร้อยแล้ว บวกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเป็นตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้ต่อมาเขาให้นำมาหาร n นะ นำมาหาร n n คือจำนวนทั้งหมดของข้อมูลที่มีก็คือมี สิบสี่ ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มี สิบสี่ ใช่ไหมคะ น้องๆก็นำมาหาร สิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ นำมาหาร สิบสี่ ก็จะได้เท่ากับ สิบจุดแปด นะคะ ทีนี้ต่อมาน้องๆก็นำ สิบจุดแปด ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ใส่ square root ใส่ square root อืม อืม ใส่ square root square root สิบจุดแปด ก็จะได้เท่ากับ สามจุดสอง สามจุดสองแปด นะคะ สามจุดสองแปด ครูปัดไปเป็น สามจุดสาม เลย โอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะมาสอนตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดของบทเรียนที่ หก ของน้องมัธยมศึกษาปีที่ สาม หน้าที่ สาม นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาอ่านหัวข้อกันนะคะ เขาบอกว่าจงตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ เราก็มาดูข้อหนึ่งกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าการกระจายตัวของข้อมูลเป็นแบบสมมาตรนะคะ มีนักเรียนอยู่ในข้อมูลนี้นะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนนะคะ เราได้มิวนะ ไปหามิวแล้วนะคะ เราหาได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะคะ อ่ะ นี่นะคะ เป็นแบบสมมาตรนะคะ เป็นการกระจายตัวของข้อมูลนะคะ เป็นแบบสมมาตรเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาบอกว่ามิวเนี่ย เราหาได้มิวเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตรเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ซิกมาเราหาได้เป็น สองจุดหก อ่ะ ซิกมาหาได้เป็น สองจุดหก สองจุดหก โอเค ทีนี้ต่อมา อยากทราบว่าจะมีนักเรียนกี่คนนะคะ ที่สูงระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ เนี่ย เราจะต้องไปดูก่อนว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ เนี่ย มันน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ใช่ไหม ซึ่งมันอาจจะอยู่ใน สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะอยู่ใน สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะอยู่ใน สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะอยู่ใน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะต้องไปหากันนะคะ หาแบบไหน ก็น้องๆก็นำมิว มิวก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ใช่ไหม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เนี่ย มาลบ ลบอะไร ถ้าอยากรู้ สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เอามิวลบซิกมานะคะ ซิกมาคือ สองจุดหก ใช่ไหม ก็นำมาลบ อืม นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ลบ สองจุดหก นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ นั่นเอง อ่ะทีนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าที่สูงระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ เนี่ย มันก็อยู่ในเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะเก็บไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาหาว่าถึง เขาบอกว่าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก ซึ่งมิวเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก เนี่ยมันมากกว่ามิวใช่ไหม ดังนั้นเราจะมาหาไอ้ตรงนี้กันนะคะ หาอันแรกเลยก็คือเอามิว มิวก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะคะ นำมาบวกกับอะไร นำมาบวกกับมิวบวกซิกมานะคะ นำมาบวกกับซิกมา ซิกมาคือ สองจุดหก นะคะ สองจุดหก ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก นั่นเองนะคะ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก นะคะ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วนะคะว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ในเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่จุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก เนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะอยู่ใน สามสิบสี่จุดหนึ่ง นะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ ทีนี้เขาอยากรู้อะไร เขาอยากรู้ว่าอยากทราบว่าจะมีนักเรียนกี่คนที่สูงระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก ซึ่งมีนักเรียนกี่คนที่สูงระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็คืออะไร มันก็คือนำ สามสิบสี่จุดหนึ่ง สามสิบสี่จุดหนึ่ง มาบวกกับ สามสิบสี่จุดหนึ่ง นะคะ นำเปอร์เซ็นต์ที่นี่มาบวกกับเปอร์เซ็นต์ที่นี่ เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าเด็กนักเรียนนะคะที่สูงระหว่างตรงนี้ถึงตรงเนี้ย ตรงนี้ถึงตรงนี้มีกี่คนนะคะ ก็นำเปอร์เซ็นต์มาบวกกัน บวกกันก็จะได้เท่ากับ หกสิบแปดจุดสอง เปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามีกี่คนใช่ไหม ซึ่งทั้งหมดเรามีกี่คน นักเรียนที่อยู่ในข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนนะคะ เนี่ยในเนี้ยทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ดังนั้นเราอยากจะรู้ใน หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีกี่คนนะคะ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนใช่ไหม เราก็นำมาคูณนะคะ ทีนี้เราจะมาหาตรงนี้กันก่อน หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หาได้แบบไหน ก็นำ หกสิบแปดจุดสอง เนี่ยหาร หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็นำมาคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หกสิบแปดจุดสอง หาร หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหกแปดสอง แล้วก็นำมาคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบห้าจุดเก้า นะคะ ครูปัดไปเป็น แปดสิบหก เลยเนาะ ปัดไปเป็น แปดสิบหก อ่ะ ทีนี้น้องๆก็จะรู้แล้วนะคะว่ามี แปดสิบหก คนนะคะ ที่อยู่ใน หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่มี แปดสิบหก คนนะคะ ที่สูงระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก นะคะ อ่ะทีนี้ต่อมามาดูข้อที่สองนะคะ ถ้าการกระจายตัวของข้อมูลเป็นแบบสมมาตรนะคะ ก็เหมือนกันเนาะ มีนักเรียนอยู่ในข้อมูลทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า คนนะคะ เราได้มิวเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ มิวเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ซิกมานะคะ เราได้เป็น สองจุดสาม นะคะ ซิกมาเท่ากับ สองจุดสาม นะคะ ทีนี้ เขาบอกว่าอยากทราบว่ามีนักเรียนกี่คนนะคะ ที่สูงระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสาม นะคะ ซึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยคือมิว หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสาม เนี่ยมันมากกว่าแสดงว่ามันไปทางขวาใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็นำมิวนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ มาบวกกับ มาบวกกับตรงนี้ก่อนเลย บวกไปทีละอันจนจะเจอ จนเจอตรงนี้นะคะ จนเจอสิ่งที่เขา โชว์ให้เรานะคะ สิ่งที่เขาโชว์ให้เราก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสาม ใช่ไหม เราก็บวกจนเจอ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสาม โอเค อ่ะ นำไปบวกกับซิกมา ซึ่งซิกมาคือ สองจุดสาม ใช่ไหมคะ ก็บวก สองจุดสาม ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ บวก สองจุดสาม ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสาม อ่ะ ตรงเนี้ยเราเจอเลย ใช่ไหม เราเจอเลย ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเขาถาม เขาถามตรงไหนนะคะ เขาถามเกี่ยวกับ สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาอยากรู้ว่าใน สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีนักเรียนกี่คนนะคะ ที่สูงระหว่างใน สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ น้องๆก็เอา สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาคูณกับทั้งหมดที่มีนะ นักเรียนทั้งหมดที่มีมีกี่คน มี หนึ่งร้อยสิบเก้า คน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน นะคะ สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบสี่จุดหนึ่ง หาร หนึ่งร้อย นะคะ คูณ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ สามสิบสี่จุดหนึ่ง หาร หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็นำมาคูณกับ หนึ่งร้อยสิบเก้า เนาะ คูณกันออกมาก็จะได้เท่ากับ สี่สิบจุดห้า นะคะ ครูปัดไปเป็น สี่สิบเอ็ด เลยเนาะ อ่ะ ปัดไปเป็น สี่สิบเอ็ด โอเค ทีนี้เราก็จะรู้ว่ามีเด็กนักเรียนนะคะ สี่สิบเอ็ด คนนะคะ ที่ ที่สูงระหว่าง ที่สูงระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสาม นั่นเองค่ะ